เทียเทียอะไรเทียอะไรซาี่จบนี้เดียวเทียอซีเดียวโอหเยอะมากเยอะนี้เมันจไม่ไม่ไม่อิติกไม่อีติกแล้วอิติกหมอเองอ่ะมอเองหมอเองหมออติกหมอเองมอมอนางนางนะอิติกหม้อนะจำจำไม่ดีนะคุณเนี่ยกว่ป้องเขางมจะหัวดิลูนะเสียกับเียท้อ